เอาล่ะคุณเวดวิลสันทาง ที วี เอ ของเราได้ทำการเรียกคุณมาเพื่อที่จะให้คุณน่ะไปช่วยจักรวาล
เออนี่ผมจะได้ไปช่วยจักรวาลเหรอเนี่ยอีกแล้วเหรอทำไม ที วี เอ แม่งไม่มีความสามารถในการทำอะไรสักอย่างเลยวะ
ไม่ใช่นะคุณเวดแล้วจักรวาลที่ผมจะให้คุณไปกอบกู้เนี่ยคือจักรวาล Fortnite
มึงหมายถึงเกมเหรอ
เออก็ก็ก็ใช่คุณเวทเอาช่างมันเถอะคุณเวทแต่ตอนนี้ปัญหาเราใหญ่สุดก็คือดรดูมจากจักรวาลหนึ่งได้เข้าไปปั่นป่วนในเส้นเวลานั้นผมเลยอยากจะให้คุณเวทเข้าไปจัดการ
ไอ้หนุ่มที่ใส่หน้ากากโลหะและปล่อยพลังเวทมนต์ทั้งที่เรียกตัวเองเป็นด็อกเตอร์นะได้ไม่มีปัญหาไปทางนั้นใช่ไหมงั้นกูไปละเกมนี้ก็คงไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกมั้งก็แค่ลงไปยิงยิงเสร็จแล้วก็กลับ <laughs> เออเออ เออ ยาฮูเออ สงสัยคงต้องหาแนวร่วมเฮ้ยพี่ถั่วต้มผมขอยืมพลังไปกอบกู้ multiverse ของ Fortnite หน่อยดิ Deadpool กับ Wolverine ลุยไม่พักฟัดไม่เลิก
ไม่
ไอสัตว์แม่งเก็บมีดหั่นสเต็กแม่งเย็ดแม่กูบังคับไปกด ready เลย
Bloxbuxbro ร้านขายไก่ตันคุณภาพไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีไก่ตันหนึ่งบาทให้สุ่มแถมมีเกลือเอาไว้จิ้มกับมะม่วงและยังมีสุ่มไก่ตันยี่สิบเก้าบาทไม่มีเกลือแถมยังมีโอกาสได้เผ่า วี สี่ ไปยัน tier สิบและยังมีให้สุ่มไก่ตันอื่นๆอีกมากมายหากใครสนใจลิงก์ใต้คลิปเลยครับ
คำเตือนคลิปนี้เต็มไปด้วยทั้งคำหยาบคายและเนื้อหาที่หยาบโลนใครที่รับไม่ได้กับคำหยาบคายก็สามารถกดปิดไปได้เลยนะครับ
อีพี่พูดแต่คำหยาบอ่ะ
มึงก็ไม่ต้องดูไอ้เด็กเหี้ย ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีเหล่านี้ด้วยครับแม่พวกคุณนี่แม่งหล่อจริงๆโลแกนนายอยู่ไหนอะโลแกนยู ไอตัวหน้าคนมันอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่เอาเปล่าเปล่าผมไม่ได้พูดอะไร <laughs> เฮียมึงเลิกเต้นท่าเฮียดีดิ
ตามฉันมาบักเวน
เวดวิลสันไม่ใช่เวนกูลงเลยไอเวน โลแกนลงไหนอะโลแกน
มาร์คฟ้าครับ
พูดเพราะทำเฮียแล้วเนี่ยขนลุกว่ะไอเฮียมึง Wolverine จักรวาลไหนเนี่ยไอเฮียสงสัยกูไปดึงมาผิด verse ว่ะไอเฮีย เฮ้ยโล่ของกัปตัน
เอา jetpack ปะ
เอาเอา
ขอแม่มึง
อ้าวเย็ดแม่มึงเห็นโล่ในมือกูไหมมึงอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยมีคนเดินมีคนเดินเห็นแล้วเห็นแล้วอืมอ่ะอ่ะว้าว
มีคนอยู่กู
อืมอะไรอะไร ไปไหนได้ศพหนึ่งแล้วโลแกน
อยู่ข้างหลัง
เอานี่ไปโลแกนปืนฟ้าอ่ะ โอ้ยของดีอ่ะฮิว jetpack ฮิว
ขอบคุณนะทีหลังไม่ต้อง
มึงนี่นะโดนกระสุนยัดปากจริงว่ะฮิว
เฮ้ยเออมึงมานี่มานี่กูกูมีอะไรให้ดูมันมีของอยู่นี่มามามา
ฮะ ไหนไหน
เนี่ยตรงเนี้ยมึงเห็นมึงเห็นไอ้นี่ปะ
ไอสัตว์ไอ้เหี้ยกูหยิบโลแกนมาผิดตัวไอ้เหี้ย ช่วยด้วย marvel
มึงรู้ป่ะกูอยู่ในจักรวาลไหน
มึงอยู่ในจักรวาลไหนวะฮะโลแกน
จักรวาล Earth สองสองสี่แปด
เออที่อะไรมึงอะเออที่คนในนั้นจะเป็นเอ๋อกันเหรอไอ้เหี้ย ไปเร็วโลแกน
เอาอยู่สีม่วงปะ
เอ้ยก็น่าสนใจนะพี่ถั่วต้มอยู่ไหน
ทำไม
ไหนพี่จะ
มีคนมาหมอ ออมขับรถโอ้โห อ่าอ่าลงมาลงมาลงมา
เฮ้ยมึง
แป๊บนึงมาอย่าเพิ่ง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 คนคน
คนอะไรล่ะไอ้เหี้ย wolverine จักรวาลที่เป็นกล้วยหอมจอมซนนะไอ้สัตว์
อ๋อเหี้ย เฮ้ยคนนี้คนจริงอันนี้คนจริง
ใช่เหรอล้มเรา
ขอข้ามมันด้วยหมัด เอา
ไปเลยเอ้ยเอ้ยมีคนยิงมีคนยิงโลแกนไหนมันยิงตรงไหน
ที่หน้าปลาไหลเอ้ยเอ้ย ตายแล้วตากูมันเฉียบคมเหี่ยว
มึงต้องจมูกดิวะไอ้เหี้ยมึงเป็น Wolverine นะเว้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมึง verse ไหนวะเนี่ยกูหยิบมาผิด verse จริงๆด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้สัสกูหยิบจักรวาลที่โลแกนปัญญาอ่อนที่สุดมาไอ้เหี้ย
ได้เลยบีหนึ่ง
โอ้ยดีจริง เดี๋ยวไปเอารถก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปเอาข้างในกันไปขึ้นมาฮิวเร็วๆโลแกน โลแกนมึงอย่าเอ๋อไอ้เหี้ย ปวดหัววะ
ปวดหัวกับเกม
ปวดหัวกับมึงเนี่ยโลแกน
<laughs> คลิปลุกก่อนโอ้ได้เลยครับสุดหล่อ
ไอสัตว์เสียงมันไม่หล่อกู โอ้ยเหี้ย ที พี เอ มาจับมันไปทีเหี้ยเหี้ยแองเคอร์บีอิงเหี้ยนี่แม่งเออสัตว์ โอเคไปลุยเลยถ้ามีคนยิงกัน Deadpool Wolverine ลุยไม่พักฟัดไม่เลิก
Deadpool Wolverine กล้วยหอมจอมซน
เพ้อไอสัตว์กูหยิบมาผิด verse จริงด้วย
ข้างล่าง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 
โอเคขอให้ฝีมือมึงเหมือนปากมึงแล้วกันอือ อือ สวย
ตายหนึ่ง
อีกตัว
ตายสองมีอีกตีหนึ่งมีอีกตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่ง
อืมโอเค
ไหน
มาให้เพื่อนมันเดินอีกตัวอยู่ไหนตัวนี้มันคานฮิวไปก่อนฮิวไปก่อนโลแกนเพื่อนมันน่าจะอยู่แถวนี้สิหายไปละหายวับไปกับตาเหมือนกับเงินดิจิตอลเลยเฮ้ยเฮ้ยเห็นคน
สวย ตายแล้ว
มันยิงบอทอยู่ อ่ามันตายเพราะบอทไอ้เหี้ยนี่มันโดนบอทยิงตาย อืม ล้มยากจังวะแถวนี้มีอะไรให้เก็บบ้างเนี่ย
เฮ้ยข้างบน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 เห็นปะ
เฮ้ยไหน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 ชี้ติ๊กดิโอเคเห็นละเห็นละ เอ้ยอะตอมอีฟ อืมไงจ้าอะตอมอีฟ มานี่เลยโลแกนดูดินี่อะตอมอีฟจากค่ายคู่แข่งไอ้เหี้ยเนี่ย
อุ้ย
เอาเอาแตกไปแล้วผัวไม่มาเหรอวะ เอออยู่นอกวงเราโลแกนไปเข้าวงเลย
มีคนมีคนมีคน
ตรงไหนติ๊กอยู่ไหนวะ
ตาย
โอเคแล้วมีคนยิงกันอยู่ข้างหน้าโลแกนนั่นไงเจอเจอคนยิงกันอยู่ข้างหน้า
เจอแล้วเหรออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม
เตือกเลย
สามตัว เข้าไปเสือกหน่อยเถอะ
ลบหนึ่ง
วิ่งไปไหน มึงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยยิงไม่โดนวะยิงไม่โดนเรียบร้อยสวยไปเข้าวงเถอะโลแกน รถว่ะ
เฮ้ย เห็นปืนปะแต่นั่นนอกวงนอกวงนอกวง
ใช่ใช่ใช่เป็นคนยิงกัน เคเคเห็นละเห็นละแตกหนึ่ง
ก็แตกก็แตกตาย
อ้าวตายหมดแล้วยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยมีแต่ขี้โลแกนไม่มีเหี้ยอะไรเลย เอาไอ้ดีโลแกนข้างหน้ามีคน
เอาเอาแม่งเอาแม่งเอาแม่งเลย
เพื่อนกำลังวิ่งตามมา โดน ก่อแตก
ก็แตกก็แตกตาย
ใครวะน่ะเบจิต้าไม่ทันได้เห็นเลยข้างหน้ามีวงทอง ยังมันสู้อยู่มันสแกนให้อยู่โลแกน
เสือกวะ
เอาปะล่ะ
ไกลไปอ่ะ
ใกล้นะนั่นน่ะไม่ไกลนะ
จะล่าเหรอ
เอาปะล่ะ
อย่าเลยเล่นบ้านนี้เดี๋ยว
บ้านไหนอะติ๊กดิถ้ามันยิงกันอยู่
จะล่าเหรอ
เอาปะล่ะ
อย่าเลยเล่นบ้านนี้เดี๋ยว
แล้วบอกไม่เสือกไอสัตว์
ตัวนั้นก็แตกแล้วถอยไปหลังวง
ไปไหนแล้ววะลงเขาไปแล้วเหรอเห็นละ
อะไร อ่าในนี้ในนี้ก็มีสแกน
มันมีมันมีด็อกเตอร์ดูมโลแกนล้ม โลแกนมันล้มแล้วตัวนี้มีสแกนอีกตัวโลแกนแล้วเพื่อนมันที่ยิงเมื่อกี้
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยนั่นนั่นโลแกนมันมาแล้ว เอาดิเอาดิ เรียบร้อยโลแกนสวยทำดี
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อะไรนะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อ้าวนี่กูทำคนเดียวเหรอ <laughs> ดีจริงๆว่ะ
มาร์คฟ้ามีคนสแกนเห็นปะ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 
ไหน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 
เห็นปะเห็นปะเห็นปะ
ไม่เห็นเลย
เห็นปะเห็นปะ
คือไม่เห็นคนเลยแปดคนสุดท้ายว่ะสี่ตี้
เนี่ย
เล่นแม่งปะล่ะมันบินอยู่อะ
รอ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 ให้มันมาตีเราดีกว่า
แล้วมึงยิงแล้วเหรอ
รอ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 ให้มันมาตีเราดีกว่าเออกูยิงแล้วไง
ถ้ากูไปเปิดนะ
เอ้ยกูเข้าไปไม่ได้นะเว้ย มันเอามึงมันเอามึงมันเอามึง คอแตกหนึ่งตัวคอแตกหนึ่งตัว
ล้มล้มล้ม
ล้มหนึ่ง
มันจะเอากูไม่เอากูโลแกน
กูยิงมันก่อแตกกูยิงมันก่อแตก
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วโลแกน สวยโลแกนสแกนมาอยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่อยู่อีกศพหนึ่ง
เก็บไปเลยเก็บไปเลยโลแกน
มีทั้งดูมีทั้งสแกน
เอาไปเร็วเลยให้ให้
อะไรอะไรก็โตะ
<laughs> กูใส่มาสื่อไอสัตว์โลแกนนี่
<laughs> มึงก็บอกให้ให้อย่างเงี้ย
ให้ของไอ้ควย
อ๋อ
มียาปะ
อ่ามีตรงนู้นมีเต็มเลย
ระวังตูดให้กูด้วยโลแกนตอนนี้ต้องการยาวะโลแกน เฮ้ยมีคน อ๋อ โลแกน ไม่ต้องอะไรสัตว์ ขอบคุณนะ
เฮ้ยเฮ้ยเจอเจอคนเจอคนเจอคน
ไหนไหนไหนบอทเปล่าทำไมมันยืนกันอย่างนั้นน่ะ
มากูมากูไงกูไง
เรียบร้อยเฮ้ยสองสองว่ะโลแกนถ้านายช่วยฉันนายคือ wolverine ที่หนึ่ง เยโดไลเดอร์มีเซอรีเอวีวัน ฮะ โคดีกว่าโลแกนมันได้อยู่ฝั่งนู้นปะ
มันรู้ตำแหน่งเรานะเรามีวงทองนะ
เออเรามีเรามีเอ้ยนะมันยิงมันยิงมันยิงโลแกน
กูโดนยิงกูโดนยิงกูยังไม่ฝั่งนี้
ตรงไหนวะมันยิงจากตรงไหน
ยิงจากบนเกาะฝั่งนู้น
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ย
ร้อยสี่กูยิงไปร้อยสี่
เข้าวงเข้าวงเข้าวงเราเข้าวงหา position มันยิงอยู่นะโลแกน
กูยิงมันตรงนี้ mark แดง
โอเคโอเคเข้ามาในวงไหม
สองตัวอยู่ตรงนั้นนะ mark แดงกู
ยิงสวนมันอยู่เหรอ
อืมไม่ต้องรีบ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 เล่นเวลา
โอเค
วงอยู่กับเรา
โอเคเห็นละ
อืม ลงมาแล้วเหรอ
เหี้ยไม่ถึงว่ะมันมีกี่ตัวโดนเหรอ
สองสองสอง
โดนปะไหวปะเนี่ย
กูยิงโดนกูยิงโดนกูยิงโดนแต่กูไม่เจ็บแต่กูไม่เจ็บ
เอ้ยมันยิงกูมันยิงกู โลแกนมันยิงกู
ก่อแตกแล้วหนึ่ง
สวยสวยสวยยิงต่อไปเรื่อยๆถ้าไหวก็ยิงเฮ้ยมันบินมามันบินแล้วมันบินแล้วมันบินแล้ว
สี่ร้อยแล้ว ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
สวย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 งั้นเล่นแม่งเลยเฮียนั่นอะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เจ็บมันเจ็บโลแกน สวยโลแกน โอ้โห นายนี่มัน Wolverine ที่หนึ่งนี่สิ Anchor Being ของจริงโลแกน จุ๊บเลย
จะได้กินเหมือนนายนะพี่สอง
โอ้ยเหี้ยไม่ใช่ไรสัตว์ไป ไอ้เหี้ยกูหยิบมาชีวิตจักรวาลว่ะไปแล้วไอ้สัตว์
<laughs>